เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่55โม่อิงซียิ้มเล็กน้อย รู้สึกว่าการกระทำที่เป็นกระต่ายตื่นตูมของลู่เซาเฉินช่างน่าขบขัน หาได้ยากที่จะพบเจอเรื่องราวที่เขาหวาดกลัว ไม่ถึงขนาดนั้น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพียงใช้ประโยชน์จากความพิเศษของพิษลึกลับชนิดนี้ พวกท่านดื่มไปไม่มาก ไม่ส่งผลกระทบมากนัก แต่หากไม่มียาแก้พิษ พิษนั้นจะค่อยๆสะสมอยู่ในร่างพวกท่าน เมื่อถึงปริมาณที่สมควร มันก็จะออกฤทธิ์ ดังนั้นต่อไปนี้พวกท่านต้องระวังตัว จะระวังอย่างไร แม้แต่ท่านที่เป็นหมอยังตรวจสอบสิ่งนี้ไม่ได้ ต่อให้พวกเราระวังตัวแค่ไหนก็ไม่สามารถ เป็นครั้งแรกที่ลู่เซาเฉินมีความรู้สึกว่าชีวิตน้อยๆนี้กำลังพบเจออันตราย พี่สะใภ้ วิธีที่ดีที่สุดคือ ท่านรีบคิดหายาถอนพิษลึกลับชนิดนี้ เพียงมียาถอนพิษ ต่อให้หลังจากนี้ได้รับพิษเข้าไป ก็ไม่ใช่ปัญหา โมอิงซีส่ายหน้า เมื่อครู่ข้าเพิ่งบอกไปไม่ใช่หรือ ผู้ที่สามารถปรุงพิษลึกลับชนิดนี้ได้ ความสามารถด้านวิชาแพทย์ไม่ด้อยไปกว่าข้า ข้าเองก็ไม่คุ้นเคยกับพิษชนิดนี้ เวลาเพียงชั่วครู่ชั่วยาม โดยพื้นฐานแล้วไม่สามารถปรุงยาถอนพิษออกมาได้ เกรงว่าก่อนที่ข้าจะปรุงยาถอนพิษได้ สถานการณ์ก็จะไม่สามารถควบคุมได้แล้ว พี่สะใภ้ความหมายของท่านคือตาเท่าชีมีความเป็นไปได้ที่จะตาย พิษซินกู่ควบคุมใจคน ยังไม่เข้าใจถึงจุดประสงค์ของผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกหรือ ที่ไม่ฆ่าเจ้าเมืองชีก็เพราะต้องการควบคุมความรู้สึกนึกคิดของเขาทั้งหมด ใช้เขาเป็นหุ่นเชิดเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ ท่านอ๋องซีจิตใจผู้ที่อยู่เบื้องหลังช่างเหี้ยมโหดนัก ทั้งหมดเพราะพุ่งเป้ามาที่ท่าน ตอนนี้คนเหล่านั้นที่กลายเป็นคนซึ่งมีชีวิตอยู่ก็เหมือนไม่มี ล้วนกุมความลับสำคัญไว้ หนึ่งในนั้นคือท่านเจ้าเมืองชี ซึ่งมีสถานการณ์ที่พิเศษมาก แต่ไหนแต่ไรเขาเป็นคนสนิทของท่าน รู้เรื่องของท่านมากมาย หากเขาถูกควบคุม ผลลัพธ์คงเลวร้ายจนไม่กล้าจะนึกถึง เทียบกับความกังวลใจของหลานเยียน สิ่งที่โม่จิ่งอี้แสดงออกคือสงบนิ่ง มือเคาะไปที่โต๊ะกลมเป็นจังหวะเบาๆ วิเคราะห์ความสัมพันธ์ที่อันตรายนี้อย่างใจเย็น ยังมีเรื่องที่น่ากลัวกว่านี้อีก ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ดูเหมือนจะคุ้นเคยกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับข้าอย่างผิดปกติ ดังนั้นคนผู้นี้น่าจะต้องมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับข้า หรือไม่ก็ควรพูดว่าเขากำลังดักซุ่มโจมตีอยู่ใกล้ตัวข้า ท่านอ๋องสี่ ท่านกำลังบอกว่ามีความไม่ชอบมาพากลภายใน หลานเยียนขมวดคิ้ว รู้สึกเป็นทุกข์อยู่ในใจกับการคาดเดานี้ ตามความหมายของอีกฝ่ายคือ เขารู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลภายใน อีกทั้งยังเป็นคนที่เข้าใจพวกเขาดี ท่านคิดว่าคนที่แอบแฝงอยู่เป็นใคร หลานเยียนพูดแล้วก็เหลือบมองไปทางลู่เศร้าเฉิน คนที่เข้าใจท่านอ๋องสี่ดีทุกอย่าง เป็นท่านมิใช่หรือ เฮ้ หลานเยียน จากความสนิทสนมของข้ากับจิงอี้ ข้าจะทรยศเขาได้หรือ แม้เจ้าจะไม่พอใจในตัวข้า แต่อย่ากล่าวหาข้าเช่นนี้สิ ลู่เศร้าเฉินมองนางด้วยความเสียใจ ความเข้าใจผิดของนางที่มีต่อเขามากถึงเพียงนี้เชียว ฟังทั้งสองโต้เถียงกัน มู่อิงซีได้แต่ส่ายหน้าลุกขึ้นยืน สิ่งที่ควรพูด ข้าก็พูดแล้ว ข้าจะออกไปหายา ข้าไปเป็นเพื่อนเจ้า โมจิงอี้ลุกขึ้นยืนตามนางทว่าทั้งสองเพิ่งจะเดินไปถึงกลางลานกว้าง เก๋อเฉาก็เดินมาจากด้านนอกเรือน ท่านอ๋อง มีจดหมายสองฉบับเพิ่งส่งมากับนกพิราบ เก๋อเฉาคำนับพลางกล่าว ในมือยังถือจดหมายสองฉบับนั้นไว้ ฉบับแรกมาจากเมืองหลวง อีกฉบับมาจากในหุบเขา โมจิงอี้ยื่นมือไปรับ ฉีกจดหมายออกแล้วอ่านผ่านๆอย่างรีบร้อนหนึ่งรอบ มู่อิงซีสังเกตเห็นว่า เมื่อเขาอ่านจดหมายฉบับแรก สีหน้าดูสบายใจ ถึงขั้นมีความดีใจเล็กน้อย แต่เมื่อฉีกจดหมายฉบับที่สองออกอ่าน สีหน้าก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมมากขึ้น ในที่สุดเขาก็นำจดหมายทั้งสองฉบับเก็บกลับเข้าไปในซอง ลู่เซาเฉินเดินออกมา ถามด้วยความสงสัย จิงอี้ เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีก โมจิงอี้นิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ ในที่สุดก็เอ่ย มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี พูดเรื่องดีก่อนแล้วกัน หลายวันมานี้ความโชคร้ายมีมากเกินไป ไม่มีเรื่องไหนที่จะดีใจได้เลย เหตุใดต้องมีเรื่องดีมาพร้อมกับเรื่องร้าย เสด็จพี่ยึดอำนาจทางการทหารของเสี่ยงลี่หวา ให้แม่ทัพเจ้าและจีหลิง รับผิดชอบนำทหารไปรับมือกับแคว้นจินอู ลู่เซาเฉินเลิกคิ้วเล็กน้อย ไม่แล้ว เสด็จพี่ของเจ้าเองก็มิใช่จะไร้ทางเยียวยา ถูกเจ้าด่าไปก็สามารถมีสติกลับมาได้ โมจิงอี้หัวเราะ วันนั้นข้าสะกิดแผลเขาต่อหน้าเสด็จแม่ เขาจำเป็นต้องอธิบายให้เสด็จแม่ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุผลอะไรสำหรับแคว้นเป่ยโม่แล้ว นี่ถือเป็นเรื่องดี แล้วเรื่องร้ายเล่า ในหุบเขาเกิดเรื่อง เมื่อโมจิงอี้พูดถึงตรงนี้ ก็มองไปทางมู่อิงซี เขาเพิ่งรับปากว่าจะออกจากจวนไปเป็นเพื่อนนาง ตอนนี้เจอปัญหาที่ต้องรีบสะสาง เกรงว่าจะไปไม่ได้แล้ว ซีเอ๋อข้ามีธุระจำเป็นต้องไปจัดการ ไม่สามารถไปเป็นเพื่อนเจ้าได้แล้ว มู่อิงซีเข้าใจชัดเจน เธอเองก็ไม่ต้องการให้เขาไปเป็นเพื่อน เพียงแค่มีเขาแล้วรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาเล็กน้อย แต่ตอนนี้ฟ้ายังสว่าง จะมีอันตรายอะไรได้ ท่านไปจัดการเรื่องท่าน มิใช่ว่าข้ามีองครักษ์หญิงอยู่ด้วยหรือ เธอยักไหล่อย่างไม่หยีระ โมจิงอี้พยักหน้า จากนั้นออกคำสั่ง เก๋อเฉา รีบเก็บของเดี๋ยวนี้ เก๋อเฉาได้ยินก็ขานรับคำนับแล้วถอยออกไป โมจิงอี้มองไปทางหลานเยียนเอ่ยกำชับ ข้าจะรีบไปจัดการเรื่องที่หุบเขา เจ้าอยู่ที่นี่ดูแลความปลอดภัยพระชายาให้ดี เฝ้าดูลู่เศร้าเฉินไว้ อย่าให้เขาทำตัววุ่นวาย มีเหตุการณ์อะไรรีบรายงานข้า สีเอ๋อพิษลึกลับที่อยู่ในร่างชีอี้เซียว มอบให้เจ้าจัดการ ข้าอาจไปสัก5-6 วัน สมุนไพรอะไรที่หาไม่ได้ ก็ให้บอกกับลู่เศร้าเฉิน ท่านอ๋องสี่โปรดวางใจ แม้หลานเยียนจะรู้สึกไม่พอใจ ที่ท่านอ๋องสี่ให้นางเฝ้าดูลู่เศร้าเฉิน แต่เพราะผู้เป็นนายเวลานี้มีท่าทางเคร่งขรึม นางจึงทำได้เพียงตอบรับอย่างระมัดระวัง มู่อิงซีเองก็ตอบรับเสียงเบา โมจิงอี้จากไปอย่างรีบร้อน หลังเขาไป มู่อิงซีก็พาองครักษ์หญิงสองคนติดตามออกไปนอกจวนชีซือ หลานเยียนอยากตามไปด้วย แต่ถูกห้ามไว้ เธอบอกให้นางอยู่เฝ้าลู่เศร้าเฉิน และดูแลทั่วทั้งจวนชีซือ คนที่วางยาชีอี้เสี่ยวยังไม่ปรากฏตัว ศัตรูอยู่ในความมืด ต้องระมัดระวังทุกขณะ รถม้าหยุดจอดตรงหัวมุมตรอก ด้านหน้าคือตลาด มู่อิงซีได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจที่ด้านนอกอย่างชัดเจน ขณะกำลังนึกสงสัย คนขับก็เคาะที่ประตูรถเบาๆ พระชายาอี้ นี่เป็นวันแรกของเดือน ตรงกับวันงานตลาดนัดของเขตชีอินพอดี ตลาดนัดครึกครื้นมาก รถม้าไม่สามารถผ่านไปได้ขอรับ มู่อิงซีเข้าใจแจ่มแจ้ง ที่แท้เป็นวันตลาดนัด เธอเปิดประตู มองไปด้านนอก เป็นจริงดังว่า ผู้คนขวักไขว่เสียงตะโกนเรียกลูกค้า เสียงผู้คนต่อรองราคาดังมาเป็นระยะ ราษฎรที่เขตซีอินทั้งชายหญิง ผู้ใหญ่วัยรุ่น แทบจะเดินเบียดกันจนเต็มถนนของตรอกซอยนี้ เช่นนั้นข้าจะลงเดิน พระชายา คนมากเช่นนี้อันตรายเกินไป พวกเรามากันใหม่พรุ่งนี้เถอะเพคะ องครักษ์หญิงที่ติดตาม มองดูผู้คนขวักไขว่ตรงหน้า แล้วเอ่ยโน้มน้าวอย่างไม่วางใจ มู่อิงซีส่ายหน้าหัวเราะแผ่วเบา เป็นความบังเอิญที่มาเจอเข้ากับวันตลาดนัด นี่ก็ดีมิใช่หรือ ข้าเองก็อยากหาคนขายสมุนไพรสักหน่อย รวมทั้งอุปกรณ์ปรุงยา วางใจเถอะ ฟ้าสว่างถึงเพียงนี้จะมีอันตรายได้ ในตลาดนัดมีผู้คนมากมายก็จริง แต่สำหรับมู่อิงซี ซึ่งมีชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันมา 20 ปี เดินทางไปเมืองหลวงที่ใหญ่โตมานับไม่ถ้วน เห็นสิ่งแปลกประหลาดจนไม่รู้สึกว่าแปลก ดังนั้นต่อให้ผู้คนที่นี่จะมากมายแค่ไหน ก็ย่อมไม่มากเท่าคนและรถราที่วิ่งขวักไขว่ในเมืองใหญ่ของโลกสมัยปัจจุบัน ยุคนี้ต้องเป็นวันตลาดนัด ถึงจะมีผู้คนมากมาย แต่ในโลกปัจจุบัน ในเมืองใหญ่มีผู้คนพลุกพล่านอยู่ทุกวัน หลังเธอก้าวลงจากรถมา องครักษ์หญิงสองคนก็เดินตามหลังไปติดๆ ทั้งยังให้ทหารที่แต่งตัวเป็นคนขับรถคอยเฝ้ามอง ในเวลาอันรวดเร็ว มู่อิงซีก็เดินเข้าไปอยู่ท่ามกลางฝูงชน มองชมแผงลอยเพียงผ่านตา องครักษ์หญิงเดินแนบชิดข้างกาย ในท่าทางเตรียมพร้อม แต่ผู้คนมีมากเกินไป จึงยากที่จะหลบเลี่ยงการถูกผลัก ทว่ามู่อิงซีไม่ได้ใส่ใจ ความสนใจของนางอยู่ที่การตามหาสิ่งที่ต้องการ ข้าวของซื้อไปแล้วไม่น้อย ทั้งครกบดยาขวดชนิดต่างๆ นางซื้อแล้วส่งสิ่งของเหล่านั้นให้องครักษ์หญิงที่อยู่ด้านหลัง ชื่อชู ชื่อหาว่า ร้านยาที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนหรือ มู่อิงซีเดินทอดน่องไปตามทางข้างหน้า สิ่งที่ควรซื้อก็ซื้อแล้ว แต่เธอยังคงนึกถึงสมุนไพรอยู่ องครักษ์หญิงชี้ไปที่สะพานโค้ง ซึ่งสร้างด้วยหินมองเห็นอยู่ไกลๆ ว่ามีผู้คนแน่นขนาด นางขมวดคิ้วกาว พระชายา เดินข้ามสะพานนั้นไป มีถนนเส้นหนึ่ง ร้านยาอยู่บนถนนเส้นนั้น แต่ตอนนี้คนมากเกินไป ถ้าอย่างไรฟังองครักษ์เหอ พรุ่งนี้ค่อยมาอีกครั้ง บนสะพานโค้งมีคนมาก ราวสะพานเองก็ไม่สูงนัก หากไม่ระวังอาจถูกเบียดจนตกสะพานได้ พวกนางต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง หากเกิดอุบัติเหตุกับพระชายาแม้แต่น้อย คงไม่สามารถรายงานกับท่านอ๋องสี่ได้ มู่อิงซีมองตามมือพวกนางที่ชี้ไป เขตชีอินมีเสน่ห์ตามแบบเมืองลุ่มน้ำทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซี ถนนและตรอกซอยที่งดงามแปลกตาแบบโบราณ มีมากมายถูกแยกจากกันด้วยสายน้ำที่ไหลผ่าน เชื่อมถนนและตรอกซอยเหล่านี้ด้วยสะพานหินโค้ง เธอมองไปฝั่งตรงข้าม ในเวลาอันรวดเร็ว ก็เห็นร้านขายยาร้านหนึ่งซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เดินจากตีนสะพานไปไม่ไกล เธอเดินนำไปทางนั้น ตอนนี้ยังสว่าง รอพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะว่างหรือไม่ ไปเถอะ รีบไปซื้อสมุนไพรแล้วกลับจวน พระชายา หรือไม่เช่นนั้นท่านไปรอบนรถ เอารายชื่อสมุนไพรมาให้ข้า พวกข้าจะไปซื้อให้เอง ข้าไม่ได้เอาชื่อยามา พระชายา อย่าเดินเร็วขนาดนั้น ช้าก่อน องครักษ์หญิงหอบขวดต่างๆก้าวตามไป แต่ผู้คนที่อยู่รอบข้างช่างมีมากเหลือเกิน คนหนึ่งผลักไปมา ข้างหน้ายังมีร้านค้าขวางทาง ทำให้พวกนางกับมู่อิงซีทิ้งระยะห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ รอบข้างวุ่นวายเกินไป เสียงเรียกขององครักษ์หญิงดังไปไม่ถึงมู่อิงซี เพียงชั่วครู่ก็มองเห็นนางเดินไปถึงสะพานหินโค้งแล้ว เธอก้าวเท้าขึ้นสะพานหินโค้ง มู่อิงซีมีใจมุ่งไปยังร้านยาสมุนไพรทว่าผู้คนสัญจรไปมามีมากจริงๆ แค่ก้าวเท้าเดินก็ลำบากแล้ว ได้ยินเสียงพ่อค้าเร่ที่อยู่ตีนสะพาน จู่ๆก็ตะโกนเรียกลูกค้าขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย กล่องไม้เล็กๆ ที่มีฝาปิดนี่ เพียงแค่หวนเดียวก็ซื้อได้แล้ว ไม่เพียงตะโกนเรียกลูกค้าเสียงดัง ในมือยังโบกกล่องไม้เล็กๆที่มีฝาปิดจากแผงของตน เป็นการเรียกลูกค้าด้วย มามามาแจกันดอกไม้ราคาถูก2 วน แค่2 วน พ่อค้าเร่ขายเครื่องลายครามที่อยู่แผงด้านข้าง ก็ส่งเสียงเรียกลูกค้าขึ้นมาประสาน เป็นเสียงที่ดังไม่แพ้กัน คนที่เดินทางผ่านไปมาตรงสะพานโค้ง พอได้ยินก็กรูกันขึ้นสะพาน จะข้ามมายังฝั่งตรงข้าม จนเกิดความวุ่นวายขึ้น มู่อิงซีขมวดคิ้ว พยายามเข้าใกล้ราวสะพาน หลบหลีกผู้คนที่กรูกันเข้ามาทว่าขณะที่เงยหน้ามองไปที่พ่อค้าเร่ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม คาดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายก็กำลังมองมาทางเธอเช่นกัน มุมปากมีรอยยิ้มเยียบเย็น ทันใดนั้นเด็กสาวคนหนึ่งก็เดินเบียดมาข้างเธอ แรงที่พุ่งเข้ามาเบียดจากด้านซ้าย เธอยืนอยู่ข้างราวสะพานเตี้ยๆ ไม่ว่าอย่างไรหากล้มลง จะต้องเบียดเด็กสาวที่อยู่ข้างเธอ ให้เซไปโดนรั้วหินแน่ เธอจึงเอียงตัว ในตอนนั้นไม่รู้ว่าใครจับไหล่เธอจากด้านหลัง ใช้แรงผลักเธอให้ตกจากสะพาน อะ ร่างเธอพลิกลงจากสะพานโค้งตกลงไปข้างล่างทันที เสียงหวีดร้องด้วยความตกใจดังขึ้น องครักษ์หญิงที่มองเห็นเหตุการณ์จากไกลๆ เบิกตากว้างตกใจจนหัวใจแทบหลุดออกมาจากคอ นางอยากรีบเข้าไปช่วย แต่เท้ากลับก้าวได้อย่างยากลำบาก เรื่องเกิดขึ้นรวดเร็วมาก ร่างหนึ่งที่สวมชุดสีขาวลอยตัวดีดจากสะพาน พุ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็ว รับร่างเธอเอาไว้ได้ทันก่อนจะร่วงลงน้ำ พาตัวเธอลอยไปทางด้านข้าง หยุดพักที่เรือลำเล็กนั้น ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม การกระทำของชายหนุ่มในชุดสีขาวทำให้ได้รับเสียงปรบมือและกล่าวชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันจากผู้คนโดยรอบ ทีแรกคิดว่าจะได้เห็นโศกนาฏกรรม กลับได้เห็นวีรบุรุษช่วยสาวงามแทน มู่อิงซีเตรียมตัวตกลงน้ำแล้ว คิดไม่ถึงว่าจะมีคนมาช่วย เธอเงยหน้ามองอย่างสงสัย เมื่อมองเห็นใบหน้าผู้ที่ช่วยเธอเอาไว้ ดวงตาทั้งสองข้างก็เบิกกว้างในฉับพลัน หลุดปากออกไปสองคำ ศิษย์พี่ ชายชุดขาวพอได้ยินคำพูดนางก็ก้มหน้าลงมอง ดวงตาสองคู่ประสานกัน เธอถูกใบหน้าที่คุ้นเคยของเขาทำให้ตกใจ ส่วนเขาถูกดวงตาเยือกเย็นและรูปโฉมที่งดงามของนางดึงดูด เวลาหมุนวน เขาค่อยๆเคลื่อนตัวลงบนเรืออย่างมั่นคง จากนั้นเขาก็วางนางลงอย่างแผ่วเบา แม่นาง ไม่เป็นไรแล้ว มู่อิงซีมองเขาด้วยอาการเหม่อลอย ยิ่งได้ยินเสียงก็ยิ่งตกตะลึง กระทั่งเสียงยังเหมือน แต่สรรพนามแสดงความไม่สนิท อย่างคำว่าแม่นางนั้นก็บอกทุกอย่างได้ชัดเจนแล้ว สุดท้ายเขาก็ไม่ใช่ศิษย์พี่เธอคนนั้น เป็นเธอที่คิดมากไป ชายหนุ่มตรงหน้าแค่มีใบหน้าคล้ายเท่านั้น แม่นาง ชายหนุ่มในชุดขาวมองออกถึงความตกตะลึงของนาง จึงเรียกเสียงเบาเพื่อดึงสตินางกลับมา มู่อิงซีคืนสติกลับมาอย่างไม่แน่ใจ หัวเราะเยาะตัวเอง คิดคิดดูก็ใช่ เธอตายจากโลกสมัยใหม่มาเกิดใหม่ในโลกที่แตกต่างนี้ เหตุใดศิษย์พี่จะอยู่ที่นี่ได้ แต่ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าผู้นี้ ก็ดูเป็นคนสุภาพเรียบร้อย อีกทั้งยังช่างเป็นเรื่องบังเอิญ ที่เขาเองก็เข้าใจในวิชาแพทย์ ขอบคุณคุณชายที่ช่วยเหลือ มู่อิงซีมองไปทางชายหนุ่มชุดขาว พยักหน้าแสดงความขอบคุณ ถ้าหากเมื่อครู่เขายื่นมือเข้ามาช่วยไว้ไม่ทัน ตอนนี้เกรงว่าเธอคงตกน้ำไปแล้ว เธอว่ายน้ำเป็น ถึงแม้จะตกน้ำก็ไม่ถึงกับจม แต่แน่นอนว่าจะต้องอับอายแน่ แม่นางไม่ต้องเกรงใจ นี่แทบไม่ต้องออกแรง แต่ว่า พูดถึงตรงนี้ ชายหนุ่มชุดขาวก็หยุดไป มองนางอย่างไม่เข้าใจ เมื่อครู่ขณะกำลังจะตกน้ำหากได้ยินไม่ผิดท่านเรียกข้าว่าศิษย์พี่ ขออภัยเป็นเพราะท่านกับศิษย์พี่ข้าคนหนึ่งมีหน้าตาละไม้คล้ายกันเมื่อครู่ข้าจึงมองผิดไปมู่อิงซีตอบอย่างนิ่งสงบและกลับมาใจเย็นเช่นปกติ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เองชายหนุ่มชุดขาวหัวเราะ หากมีโอกาสข้าหวังว่าจะได้พบศิษย์พี่ผู้นั้นของท่านที่หน้าตาคล้ายข้ามู่อิงซียิ้มแม้พยักหน้าแต่ภายในใจกลับคิดว่าเรื่องแบบนั้นเห็นทีจะไม่มีวัน อี้ฉือแค่แวบเดียวก็ไม่เห็นเจ้าแล้วข้ายังสงสัยว่าเจ้าหายไปไหนที่แท้ก็มาแสดงเป็นวีรบุรุษช่วยสาวงามอยู่ตรงนี้เอง ที่ฝั่งตรงข้ามชายหนุ่มคนหนึ่งสวมชุดสีดำอีกคนสวมชุดสีน้ำเงินยิ้มพลางมองมายังคนทั้งสองที่อยู่บนเรือกลางน้ำชายชุดสีน้ำเงินเอ่ยหยอกล้อชายหนุ่มชุดขาวที่ยืนอยู่ข้างมู่อิงซีคนเรือนำเรือเข้าฝั่งเถอะ อี้ฉือหงถูกสหายหยอกเย้าจึงหลุดยิ้มพลางส่ายหน้าหันกลับไปสั่งคนแจวเรือที่ถือพายนิ่งอึ้งอยู่ ขอรับคนเรือรู้สึกตกใจกับการที่ทั้งสองจู่ๆก็ลอยลงมาอยู่บนเรือตนหลังได้ยินคำสั่งของอี้ฉือหงจึงรีบตอบรับนำเรือพายเข้าฝั่งชุดขาวของชายหนุ่มผู้นี้ไม่ธรรมดาอีกทั้งคำพูดคำจาก็ดูเป็นผู้มีความรู้มองด้วยสายตาก็คาดเดาได้ว่าต้องร่ำรวยและสูงศักดิ์ก่อนขึ้นฝั่งอี้ฉือหงยังใจกว้างให้เงินคนเรือไปจำนวนหนึ่งจนเขายิ้มตาหยีเป็นดังที่คิดไว้ไม่มีผิดคุณชายผู้ร่ำรวยนี้ทำอะไรก็ต้องยิ่งใหญ่ท่ามกลางสายตาหยอกเย้าของเพื่อนรักอี้ฉือหงช่วยประคองมู่อิงซีขึ้นฝั่งอี้ฉือไม่เลวนี่ที่แท้วีรบุรุษช่วยสาวงามประโยคนี้เป็นจริงดังว่าดูเจ้าสิเพียงลงมือก็จับได้สาวงามถึงเพียงนี้มาครั้งนี้ถือว่าไม่เสียเที่ยวสินะ เหรินยี่เอ่ยแล้วใช้ศอกกระทุ้งไปที่อี้ฉือหงเป็นเชิงหยอกล้อยิ้มให้เขาอย่างมีเลศในขณะเอ่ยกระเซ้าอี้ฉือหงกรอกตาใส่สหายใช้สายตาตักเตือนให้เขาพูดให้น้อยหน่อยจากนั้นก็หันมองไปทางมู่อิงซีดูออกถึงความกลากกระอ่วนใจของนางจึงรีบอธิบาย แม่นางสหายข้าคนนี้แต่ไหนแต่ไรปากไม่มีหูรูด ท่านอย่าได้ใส่ใจคำพูดไร้สาระของเขาเลย ไม่เป็นไรเธอยิ้มบอกคนเช่นเหรินยี่ผู้นี้เธอพบเจอมามากแล้ว อี้ฉือ เจ้าช่างไม่มีคุณธรรมจริงๆ ข้าปากไม่มีหูรูดตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เหรินยี่เอ่ยอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรม ไล่จับอีฉือหง ต้องการให้เขาอธิบายให้กระจ่าง ชีจิ้งที่อยู่ทางด้านข้างส่ายหน้า ช่วยอี้ฉือหงหยุดเขาไว้ แม่นางยังตกใจไม่หาย เจ้าอยากจะทำให้นางยิ่งตกใจกลัวหรืออย่างไร ขวัญอ่อนขนาดนั้นเชียว เหรินยี่โบกมือไปมาอย่างไม่พอใจ ในเวลาเดียวกันก็มองไปทางมู่อิงซีแวบหนึ่ง ท่าทางนางไม่สะทกสะท้าน ดูไม่เหมือนคนที่ตกใจอะไรง่ายๆแม้แต่น้อย กลับกันออกจะดูเยือกเย็นเกินไปด้วยซ้ำ หากนางขี้ขลาดขี้กลัว เหตุใดจึงไปเบียดเสียดกับผู้คนจนตกลงมาจากสะพานกันล่ะ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ